มาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิกกับ Chevrolet Captiva สองจุดสี่ LT เบนซิน ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาตัดสดเท่านั้น หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเพื่อนๆครับ รถจอดอยู่สมุทรปราการครับ มีบริการจัดส่ง คันนี้ต้องรีบแล้วนะครับ กับราคาแบบนี้ รถไม่เคยติดแก๊สครับ สวยๆเลย ไมล์แท้ สองแสน กว่ากิโลครับ แต่พูดถึงราคาผมว่ามันคุ้มค่าครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวให้เจ๊เขาโทรหานะครับ ก่อนอื่นโทรมาหาผมก่อนครับที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า รถถูกขอบครัว เจ็ด ที่นั่ง SUV คุณภาพคันนี้รอท่านอยู่ครับ รถสวยพร้อมใช้งานไม่ต้องซ่อมครับ เพราะรถที่มาคัดสรรมาให้แล้ว พร้อมใช้งาน พร้อมลุยทุกสภาพเลยนะครับเพื่อนๆ รีบด่วนใครชอบ Captiva คันนี้ อย่ารอช้า ย้ำโทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า